สวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา เหนือโลกมนุษย์บนยอดเขาพระสุเมรุ มีสวรรค์ชั้นหนึ่งที่เรียกว่า จาตุมหาราชิกา ดินแดนที่มหาราชทั้งสี่ประทับอยู่ คุ้มครองโลกจากทุกทิศ ทิศตะวันออก มีท้าวทัตตรสผู้เปี่ยมด้วยเสียงดนตรีอันเยียวยาใจ ทิศใต้มีท้าววิรุฬหกผู้มั่นคงดังภูผา ไม่หวั่นไหวต่อพายุ ทิศตะวันตกมีท้าววิรูปักษ์ผู้มีดวงตาแหลมคม มองการไกลด้วยปัญญา ทิศเหนือมีท้าวเวสสุวรรณผู้ทรงพลัง คุ้มครองโลกด้วยความมั่งคั่งและเมตตา นี่คือสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา สถานที่ที่พลังจากทั้งสี่ทิศรวมกัน เพื่อเกื้อกูลโลกและใจมนุษย์ให้เบาขึ้น Awaken Be ที่พักใจ ให้ใจเบา